เฉลิมขวัญพระราชินีศรีภูวนาถ ปวงเหล่าราชรวมหัตถไทยใจประสาน เทิดพระเกียรติเคียงคู่พระภูบาล เกษมสารสวัสดิ์ชื่นรื่นพิรม เฉลิมพระชนมพรรษามาบรรจบ ศิรนพอภิวาทราชสุขสม 3 มิถุนายนมงคลพร้อมน้อมประนม พระบรมราชินีศรีพไทย ร้อยมะลิกรองมาลัยถวายพระพร พระโสกนิกรอัญชุลีวิสิตสมัย ปวงเทวาประทานพร บวรชัย น้อมดวงใจ ด้วยรักและภักดี นบเหนือเกล้า น้อมวันทาประนมกร ขอทรงสุขสโมสรเกษมศรี ศิรกรานเถิดบุญญา ราชินี ขอจงมีสิริสวัสดิ์พิพัฒน์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าพลเอกจรัญ กุลวณิช นายกสภามหาวิทยาลัย อธิการบดี คณะผู้บริหาร คณาจารย์เจ้าหน้าที่และนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์